กล้วยที่พี่ฝนสไลด์ไปเมื่อกี้นะคะสำหรับมือฝึกใหม่นะคะ ชิ้นก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ สวยอยู่นะคะ อันนี้ก็แบบรวมตั้งนะคะสำหรับทำอบเนยนะคะ อันนี้ก็แบบยาวนะคะสำหรับกล้วยเค็มกับกล้วยปาปริก้านะคะ นี่นะคะ พอได้นะคะ เราต้องฝึกกันบ่อยๆนะคะ ถึงจะชำนาญนะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับการฝึกสไลด์กล้วยวันนี้นะคะ นี่นะคะ
โย
เชิญ
น
สวัสดีค่ะ เมื่อวานเนี่ยพี่ฝนน่ะ ไปเรียนสไลด์กล้วยแล้วก็ทำกล้วยมา แล้ววันนี้ก็เลยจะมาให้น้องสองคนเนี่ยช่วยชิมแล้วก็ช่วยดูแล้วก็มาติชมหน่อยว่าฝีมือพี่ฝนเป็นยังไง
อ่ะ
อืมอืม
อ่านี่นะ
โอเคมา
อืมอืม
อ่า
เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
อืม อ่ะ
เอาชิ้นนี้ก่อน ชิ้นยาวนะคะ ดูความหนาเนาะขนาด ขนาดก็บางค่ะแต่ว่ายังไม่บางเท่ากับที่ป้านางทำ
อืม
เนาะแต่ก็โอเคใช้ได้อยู่ชิ้นสวยนะเนี่ยยาวไม่มีหักเลย
อืม
ลองชิมกัน
เป็นยังไงชิม
อืม เป็นกล้วยฉาบเค็มเนาะ
เค็มเค็ม
เค็ม
อืม
จ้ะเค็ม
ความกรอบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้อยู่นะ
จะได้อยู่
อ่าอ่า
อืม
แล้วความหนามันก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะพี่ลมลองชิม
อ่าอันนี้แบบกลม
อ่าฮะ
ใบเค็มเหมือนกัน
อืม
อืม นี่นะ ชิ้นมัน
หนาไหมความหนา
นะ
อืม มันก็ ถามว่าหนาไหมมันก็เออมันก็อืมเล็กน้อยเออมีหนาหนาบางๆเนาะสลับกันสำหรับแบบกลมอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะสไลด์ง่ายกว่า
แต่แต่ก็จะมีแบบ หนาแบบบางนะคะ อืม อืม น่าจะอยู่ที่น้ำหนักมือในการ
มันก็เลย เนาะใช่ใช่
ลง
อ่า
เพราะว่าอันนี้มันอันนี้มันจะบางกว่าแบบแบบยาว
ค่ะ
แบบตั้งไงเนาะอ่าชิมนะ
อืม
อืม ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอเค
อันนี้คือวันแรกเนาะที่ฝนไปเรียนมาเนาะ
อืม
อ่าฮะ
ก็ยังความพร้อมหรือว่าความที่เรายังไม่ชินกับการสไลด์เนาะ
อืม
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 เอ่อน้องๆช่วยแนะนำหน่อยว่าจะต้องเอ่อให้ เอ่อทำอะไรเกี่ยวกับการ เรียนกล้วยครั้งนี้
อืม
อืม
มันต้องฝึกเนาะมันต้องอืมต้องฝึกมากเลยเนี่ยอืม
วัน วันแรกของการเริ่มเรียนเนาะมันก็ปกติแต่
อืม
อืม
ถ้าได้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
อืม
ก็น่าจะดีขึ้น
ก็คือเหมือนกับว่าความความหนาเมื่อกี้นี่ยังยังต้องปรับปรุงอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ความหนาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
อ่าความหนาต้องปรับปรุงอยู่เนาะ
ใช่
ใช่
ปรับปรุงค่ะปรับปรุง
อันนี้คือ เอ่อสำหรับการเรียนกล้วยของพี่ฝนน้องๆมีอะไรฝากช่องพี่ฝนไว้เลยนะคะ
ไปลองฟังช่องหน่อย
พี่ลองฝากช่องหน่อยสำหรับการเรียนกล้วยของพี่ฝน
จ้า
ในคลิปถัดไป
ให้ กำลังใจพี่ฝนหน่อยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดินน้ำลมฝนหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฝนสู้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ
และอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์จากไร่ดินน้ำลมฝนค่ะกล้วยฉาบบายป้านาง
โอเค
ขอบคุณนะคะน้องๆสองคน
เยี่ยม